เรื่องทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปมันก็มาจากคลิปคลิปนี้
มาอาลุนหุ่นก็เจ๋งแถวเชื่องนางแมวง่วงนอนในกุฏิให้ข้อมือแต่ขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไรจะได้มันก็ตัว
ซึ่งเป็นคลิปที่เจลงใน TikTok นะทุกคน และตอนนี้ยอดวิวน้องสูงมาก สูงมากที่สุดในชีวิตเลยอ่ะ เพราะตอนนี้ยอดวิวน้องอยู่ที่ 2 ล้านวิว คือยอดวิวเยอะมาก และเพื่อความเป็น JJ มันก็ต้องฉลองไหม และการฉลองในแบบฉบับของ JJ ก็ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไปกินบุฟเฟ่อะไรที่ไหนเลย ก็แต่งตัวในคอนเซปต์นั้นเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ว่าปังกว่าเดิมไหม เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน ซึ่งจริงๆคลิปเนี่ยมันถึง 2 ล้านวิวตั้งนานแล้วทุกคน และเจก็จะถ่ายตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว แต่เดือนที่แล้วมันก็มีทั้งสงกรานต์มีทั้งอะไรเยอะแยะเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ และเจก็เลยไม่ได้ถ่ายเจก็เลยเอามาถ่ายในลุคในเดือนนี้นะคะ แต่เดือนที่แล้วอะถ่ายเยอะมากหล่อนตั้ง6ลุคมั้ง แล้วถ้าเอาลุคนี้ไปใส่อีกก็คือ7ลุคก็คือตายจริงๆ ก็คือไม่เหลือชิ้นดีอะ
Fire burn, a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes.
แล้วเอาดีๆนะพวกเธอตั้งแต่ฉันลงคลิปนั้นน่ะ ตอนนี้ฉันก็ยังหาสาเหตุไม่ได้เลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงยอดวิวยอดไลค์มันพุ่งถึงขนาดนั้น เพราะตอนแรกที่ยังไม่ลงคลิปนั้นน่ะ ยอดวิวสูงสุดมันก็อยู่ที่ 7-8 พันเองอะทุกคน ซึ่งคลิปที่เจลงไปอะมันก็ไม่ใช่เพลงที่อยู่ในกระแสนะตอนนั้นเลยนะทุกคน แล้วคอนเทนต์ก็แบบบ้าๆบอๆก็คือลงไปแบบงงอะ และหล่อนเชื่อไหมภายใน 23 ชั่วโมงของคลิปนั้นอะถึง 1 ล้านวิว ภายใน 23 ชั่วโมง
ภายใน 23 ชั่วโมง
เพราะตอนแรกที่เจลงอะเจลงวันพฤหัส 18 นาฬิกาตรงเลย แล้วยอดวิวมันถึง 1 ล้านวิว วันศุกร์ 17 นาฬิกา 23 ชั่วโมง 1 ล้านวิว จริงๆ
You burst in a fire, burn, a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread.
แต่ตอนแรกที่เจคิดไว้เมื่อถึง 2 ล้านวิวใช่ไหม เจว่าเจจะแบบแต่งเหมือนเดิมแบบ 100% แล้วก็ไปถ่ายตรงนั้นเหมือนเดิม 100% แต่ ฉันก็ได้นึกไปตอนที่ฉันแต่งลุคนั้นอะ คือเหนื่อยมากจริงๆเพราะลุคนั้นอะมันแบบใช้สี paint ตัวแบบทั้งตัวเลยอะทุกคนและด้านหลังไม่ได้ paint นะเพราะ paint ไม่ได้เพราะ paint เองเนาะข้างหลังมันมองไม่เห็นนะอย่างเงี้ยฉันก็เลย paint แค่ข้างหน้าแล้วเวลาเดินก็คือไม่หมุนค่ะก็คือเดินแค่ตรงอย่างนั้นนั่นแหละ และอีกอย่างอะสี paint สีส้มอะมันหมดแล้วถ้าทุกคนดูดีๆตรงขาเจจะเป็นสีแดงจะไม่ได้เป็นสีส้มเพราะเจใช้ลิปสติกสีแดงเอา เพราะเราแบบรูปร่างใหญ่ไงแล้วมันต้องใช้สีเยอะอะ เจก็เลยอ่ะไม่แต่งแบบนั้นแล้วงั้นทำเป็นแบบชุดที่ดูให้เป็นรู้เลยว่าเสือ เพราะถ้าใครเห็นคลิปนั้นแล้วไปอ่านคอมเมนต์ดีๆอ่ะ มันจะไม่เป็นเสือเลยฉันก็ว่าฉันแต่งเป็นเสือแล้วนะแต่คนว่าฉันแบบเหมือนโยมบาลจริงๆโยมบาลโยมทูตหรือไม่ก็เปรตผลของการตีพ่อตีแม่ไง แต่เจก็ไม่ได้อะไรนะทุกคนก็รู้ว่าแบบสนุกสนุกอย่างน้อยเราก็แบบสร้างเสียงหัวเราะสร้างความตกใจให้กับใครหลายๆคนได้ เอาจริงๆนะหล่อนแต่งมาถึงตอนเนี้ยจริงๆสีที่2ไม่ต้องลงก็ได้นะลงสีที่1กับสีที่3เลยเท่านั้นก็จบแล้วอะ
You've been knocked down and got up again. In a corner,
เหมือนคนง่วงนอนแล้ว ไม่ไหวอ่ะ
you're surrounded, no defenders. Whoa, you've hit your fury.
นี่ตาได้เท่านี้แล้วต่อไปเราจะไปติดขนตากันขนตาในวันนี้เราก็จะติดเบอร์ประมาณนี้เลยนะทุกคน ซึ่งจริงๆเจอะว่าจะติดเบอร์นี้แต่อีเบอร์เนี่ย ถ้าติดปุ๊บเนี่ยพวกอายแชโดว์พวกอะไรหายหมดเลยคือมองไม่เห็นเลยอะขนตาบังหมด
And kept it in.
เราจะติดขนตาเราก็ต้องให้เกียรติอายแชโดว์ที่เราทาลงไปนิดนึงเนาะ ผมอุตส่าห์แต่ง
But it's time now you ignite and turn to embers. Like a
สีปัดแก้มก็มีอยู่สีเดียวไม่ซื้อใหม่สักที อย่าใช้คำว่าซื้อใหม่เลยไม่ซื้อเพิ่มดีกว่า
You burst in a
จุ่มมาแล้วก็หยุบจุ่มเยอะด้วยนะ
fire, burn.
ซึ่งวันนี้ก็มีความลังเลเป็นอย่างมากว่าจะทาลิปสีแดงหรือสีน้ำตาลนูดๆงั้นเดี๋ยวเราก็จะลงสีนูดไปก่อนก็แล้วกันถ้าไม่โอเคยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยน
A thirst and desire.
ล่าสุดทาลิปลืมเขียนขอบปากฉ่ำจน ก็ไม่ต้องเขียนละ
You transform right up in a Flash, you spread your wings and rise from the ashes. Phoenix.
นี้ตอนนี้หน้าของเราก็เสร็จแล้วไป finish look กันเลย
You burst in a fire.
สำหรับทรงผมในวันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่เราก็เคยทำมาแล้วนะทุกคน แต่สิ่งที่ท้าทายมากกว่าครั้งที่แล้วนั่นก็คือผม เพราะครั้งที่แล้วในลุคสงกรานต์ลุคที่2ที่เจใช้เปียด้วยอ่ะ มันผมเจยาวกว่านี้ แต่เมื่อต้นเดือนเจเพิ่งไปตัดเองอ่ะทุกคน มันก็เป็นรองทรงแบบอย่างนี้อ่ะ แต่ก็พยายามจะติดให้มันอยู่อ่ะ พยายามจะใช้ กิฟให้มากที่สุด เพื่อที่มันจะได้ติดกับผมเรา นี่ มีเป็นถุงอย่างนี้เลย นี่เปียของเรา <laughs> ฉันเอาไปมัดใหม่ เพราะอันนี้มันเป็นยางสีชมพูอ่ะ เดี๋ยวมันจะโดดเกินไป แล้วก็เอาอันนี้มามัดด้วย เพราะอันนี้มันก็เป็นผ้าที่เราใช้ตัดชุด
You burst in a fire.
ยุ่งยากอะเอาจริงๆ ผมข้างหน้าเราเยอะเราก็จะพยายามดึงมาข้างหน้านะ
And desire, you transform
อันนี้ยางเจใส่ใหม่นะ เพราะครั้งที่แล้วที่เจใส่ไปแล้วเจก็สะบัดแบบเนี้ย สะบัดบ่อยไง ผมยาวแล้วก็แบบ ระเหยไง แล้วก็เลยแกะไม่ได้ ผลสุดท้ายฉันก็ตัดเอาเลยค่ะ พอตัดแล้วก็เกิดอะไรขึ้นคะ ยางก็ขาด แล้วฉันก็เลยต้องเอายางใหม่มาใส่
Spread your wings.
<laughs> ดูมันตั้งสิ เดี๋ยวเราก็จะใส่อันนี้ไปด้วยนี่ <laughs> พวกเธอดูมันตั้งดิน่าเกลียดอะ เราก็จะสอดเข้าไป อุ๊ย แต่ไม่รู้ว่าสอดได้ไหมอะแม่ เออได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะจ้า
To rise from the ashes.
ที่ฉันเอาอันเนี้ยมาใส่เพราะว่าจะทำให้มันกลบอันนี้ไง พวกเธอดูสิ ถ้าจะแบบไปถ่ายรูปถ่ายคลิปในสภาพนี้ก็คือไม่ได้ ติดข้างบนตรงนี้ก่อนเลย
Let you down, but you get up. They let you drown, but you don't stop. You show 'em you're a phoenix.
Get ready for verse 2, Electric Boogaloo.
You see the truth behind the veil, and you know that they're just looking for attention.
Don't let the ruthlessness prevail. Oh, it's time now, light
ชุดนี้ก็จะมีลักษณะแบบผูกโบเอยดายี
your fire
แล้วเราก็มัดโบด้านหลัง
for ascension.
นี่ให้มันอยู่ตรงด้วยกัน
Like a phoenix, you burst in a fire.
อันนี้ก็ไว้ข้างๆแบบนี้ นี่ ช่ำๆที่มัดก็เก็บให้ไว้ข้างหลังตรงนี้ดีๆ อันนี้ก็จะมีกำไลด้วย
And desire, you transform right up in a flash. You spread your wings and rise.
แล้วคลิปนั้นอ่ะบูมบามด้วยอ่ะทุกคนคือมันดีมาก แป๊บๆก็ไปตอบคอมเมนต์แป๊บๆก็ไปตอบคอมเมนต์คือมีความสุขจนอ่ะ ก็คือซื้ออันเนี้ยมา2 เมตรแล้วก็เอามาทำได้ทั้งชุดเลยทุกคน
You burst in a fire, burst, a thirst and desire. You transform right up.
ตอนแรกชุดนี้ออกแบบไว้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เนอะใหญ่อยู่ทุกคน แต่เจก็ลืมไปว่าฝีมือฉันไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นน่ะเนาะเพราะเคยทำชุด ที่แบบออกแบบไว้ใหญ่ๆแล้วแต่ทำปุ๊บพอใส่และทีนี้มันก็พังเจก็เลยไม่มีความคิดที่จะทำชุดใหญ่อีกแล้ว แล้วทุกคนไปถ้าดูผลงานเจจริงๆอ่ะจะรู้ว่าชุดเจแบบเบาๆไม่ค่อยมีอะไรหรอก ถ้าจะมีอะไรมากๆก็จะเน้นเป็นครึ่งหัวแบบเนี้ยทุกคนและอีกอย่างเราก็ไม่รู้ว่าจะทำใหญ่ไปทำไมเนาะเพราะเราใส่แค่1 ชั่วโมงแล้วเราก็ถอดแล้วเราก็เก็บไว้ บางชุดก็แบบทิ้ง บางชุดก็รื้อออกไปทำอะไรใหม่ก็ไม่รู้นั่นแหละเราก็ทำเป็นแบบเบาๆสบายๆอย่างนี้ดีกว่า อีกอย่างมันจะได้ไม่ต้องแบกไม่ต้องปวดอะไรด้วยเนาะ
In a flash, you spread your wings to rise from the ashes. They let you down, but you get up. They let you drown, but you don't stop.
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปแล้วก็มาปิดคลิปกันในตอนนี้เลยเนาะ ซึ่งที่มาที่ไปของคลิปเสือไอคลิปนั้นนะทุกคนมาจากการประกวด Miss Confidential Beauty ซึ่งเจได้ Top 10 Miss Confidential Beauty 2022 เนาะที่ประกวดในปลายปีแล้วก็มาต้นปีนิดๆ ซึ่งเป็นการประกวดในแคมเปญราชินีแห่งป่า ซึ่งเจตีโจทย์ไว้ว่า
เจแต่งเป็นเสือแล้วก็กลายร่างเป็นราชินี
ชุดเสือแล้วก็ชุดสีเขียวตามรูปนั่นแหละทุกคน นั่นแหละเลยทีนี้ตอนนั้น
สัปดาห์นั้นเจอยากลงคลิปใน TikTok แต่เจไม่มีคลิปลงแล้วและไอคลิปเนี่ยเจตัดเสร็จพอดีเจก็เลยลงไปเจลง 18 นาฬิกาวันพฤหัสพอมาดู 17 นาฬิกาของวันศุกร์คลิปมันก็ถึง 1 ล้านวิวเลยทุกคน
ซึ่งเจอาจจะไม่ได้มีหลักฐานมาให้ทุกคนดูแบบแน่ชัดนะทุกคน แต่มันคือเรื่องจริง เพราะเจดีใจจนลืมแคปลืมอัดหน้าจอมาให้ทุกคนดูเลย นั่นแหละแล้วทีนี้มันก็ไปเรื่อยๆไปก็ไปเรื่อยๆจนท้ายที่สุดตอนนี้มันก็ถึง2ล้านวิวและเจก็ดีใจมากเพราะตั้งแต่ฉันเกิดมาจะทำคลิปฉันไม่เคยทำคลิปถึง2ล้านวิวเลยฉันก็เลยทำชุดในคลิปนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง คลิปครั้งนั้นนะทุกคนและเพื่อเป็นการแก้มือด้วยเพราะมีแต่คนบอกว่าฉันเหมือนยมบาลฉันเหมือนเปรตฉันก็เลยตัดชุดนี้ไปแก้มือใหม่แล้วถ้าใครว่าฉันเหมือนเปรตเหมือนยมบาลอีกจะทุบเลยอะจริงๆทำขนาดนี้แล้วต้องมองว่าเป็นเสือนะไม่งั้นตีนะและจริงๆชุดเนี้ยเจก็คิดไว้ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะทุกคนอย่างที่เจขึ้นรูปนี้แหละมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรแต่ด้วยความเป็นเจเจมันจะไม่มีทางเหมือนแบบที่วาดออกมาคิดออกมาแน่นอน 100% ชุดจริงกับชุดที่วาดจะไม่มีชุดไหนเหมือนแบบถ้ามีชุดไหนเหมือนแบบจะไม่ใช่ห้องเสื้อจอเจนะคะทุกคน และอีกอย่างจอเจก็จะไม่ทำชุดใหญ่ๆเนาะเพราะเราทำไม่เป็นและงบเราก็ไม่ถึงนะคะมันก็จะอยู่แบบประมาณนี้แหละเนาะและสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเจ
เจจะมาแต่งหน้าเจจะมาทำชุดเจจะมาแชร์เทคนิคหรือเจจะมาทำคลิปกินอะไรต่างๆก็
ก็รอติดตามชมกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ